ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ไปลาป่วยนะครับ ไปหาหมอ พอไปหาหมอก็รับหยูกรับยาแล้วเรียบร้อย ก็ประมาณจักเที่ยงเนาะครับ ก็เลยล่วงมาหน้างานนะครับ มาโรงงานนะครับ มาเอานะครับ มาเอาเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับ ไปเช็คเนาะ เอาเครื่องปั่นไฟตัวนี้เช็ค ให้ช่างเขาเช็คว่ามันเป็นนำหยัง มันคือจั่งสตาร์ทติดแล้วไฟบ่ออกว่าซั่น คือมันค้านบ่ ตัวนี้ไดตัวนี้ ขยันแต่เครื่อง เครื่องก็ติดดีๆ อยู่ แต่ว่าไฟบ่ออกนะครับ นี่ครับ เกไฟ 200 ฮอด 300 พุ้นละ หรือว่ามันเป็นนำหยัง ตัวนี้มันคือไฟบ่ออก แต่ว่าไปให้ช่างเขาเช็คเบิ่งนะครับผม อันนี้ก็เครื่องไม้เครื่องมือเนาะครับ เครื่องไม้เครื่องมือช่าง สะบอกสะวัน ทั้งสู่อย่างสู่แนว หินจอกหินเจีย มาครบเซตเบิดนะครับ มีหลายอย่างหลายแนว ถุง โอ้ ถุงไม้ถุงมือ กุญจอกกุญแจ โอ้ มันคู่ปูนนี่ คู่กุญแจนะครับผม นั่นที่มีอยู่สามเครื่องนะครับ หัวหน้าเพิ่นว่าให้เอาเครื่องปั่นไฟไปซ่อมอีกเครื่องที่สองนะครับ แล้วเครื่องที่สามก็บ่ติดคือกัน แต่เครื่องแรกนั่นซ่อมไปแล้ว แต่นี่เครื่องที่สองที่ซ่อม เบิ่งนะครับว่ามันไฟมันบ่ออกไหม ไฟมันบ่ออก ก็เลยสิมาเอาไปนะครับ เมื่อวานบ่ได้แก่ไปนะครับ เมื่อวานบ่ได้แก่ไปนะครับผม เอานี่ก็มาเบิ่งเลยก็ อันประกอบไว้เมื่อวานนะครับ เนี่ยไปใส่ไอ้แม่ปั๊มเบรกล่างนะครับเนี่ย ใส่ไปแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ได้ อันนี้คือเสียเพลา ใส่ไว้เมื่อวานเนาะ ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ แม่ปั๊มเบรกก็ใส่ไว้แล้วนะครับ เสียเพลาตัวนี้ก็นะครับ มันคือโมดิฟายทั้งนั้นนะครับ ดัดแปลงทั้งนั้นนะครับ สะดือแหนบก็ใส่เรียบร้อยเลย แต่เสื้อเพลาตัวนี้เนี่ยเขาไปใส่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็หยุดงานเนาะ ลาป่วย ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ช่วงไอ้มาแต่หาหมอมาแล้วก็เลย มันมีเวลาเหลือเฟือก็เลยออกมาเอาไอ้ของไปซ่อมนะครับ เอาเครื่องปั่นไฟตัวนี้ไปซ่อมนะครับผม ทางพุ้นเขาเจ้าก็ชำอยู่นะครับ นี่ก็รถไถก็จอดอยู่นี่ก็สองคันนะครับ รถไถก็สองคันนะครับผม นั่นน่ะก็คันหนึ่ง 90 แรงนะครับ อันนี้ก็ 34 โอ้ 32 นะครับ บักนี่ 32 สิไปเขาไปปั่นหญ้านะครับมื้อนี้ ปั่นหญ้าแล้วก็เอาเขามาจอดไว้เนาะ เขามาจอดไว้ หม่องเฮ็ดงานนะครับผม อันนี้ก็อีแตนเบอร์ 5 นะครับ คือเชื้อเพลาเฟืองท้ายแตกนะครับ เฟืองท้ายแตกก็เลยยกเส้นใหม่ออกเลย หาไปย่ำเอาเส้นเก่ามาต่อมาใส่นะครับผม พู้นน่ะ เพลากางถิ่มคูลูคีรีอยู่ เอานะครับ อันนั้นก็สิเป็นมื้อวันเสาร์นะครับ จั่งค่อยสิได้มาลุยต่อนะครับ ในส่วนของเชื้อเพลาเนาะ กับรถเบอร์ 5 แต่ว่ามื้อนี้ก็ลาป่วยไปหาหมอก็เลยได้เอามาเอาไอ้เคียงตัวนี้ไปซ่อมนะครับผม ทางบุญเครื่องไม้เครื่องมืออลังการงานสร้างอยู่ครับทางบุญ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยครับเด้อนะ อันนี้ก็อีแต๊ก โอ้ย อันรถสาลี่นะครับผม สาลี่ สนุกใช้ครับ อยู่นี่สนุกใช้ เฮ็ดไว้หลายอย่างหลายแนวนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือบ่อึดใช้ อันนี้ก็รถไถจอดเต็มอยู่ครับบัดนี้นะ มื้อนี้แสดงว่าบ่ได้ออกงาน ได้ออกงานคันหนึ่งมา ได้ออกงานคันหนึ่ง จอดอยู่นี่สอง สำหรับรถไถนะครับ ในส่วนของรถไถแล้วก็อีแตนก็ออกงานอยู่สองสามคันมั้งนะครับ ทาง อันนี้ก็รถเข็นรถหยังก็จอดไว้ก็บ่เป็นที่เป็นทางปานใดนะครับผม ภาวนาว่าเครื่องจะเป็นหยังเด้อ เครื่อง มันโดนนะครับ ตั้งแต่หลายเดือนแล้ว บ่ได้เอาไปซ่อมจักเทื่อนะครับ มันบ่ค่อยได้ใช้ ไอ้ตัวนี้ก็ ไอ้นี่ในส่วนของไดตัวนี้แหละ มันมีปัญหานะครับ มันเป็นนำอีหยังมันบ่นี่ ต้องเอาไปหาช่างนะครับผม เอานะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ กดซับสไครบ์ให้เนาะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ